วันนี้ดิฉันให้คำมั่นสัญญาค่ะ ว่าจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ขอบคุณท่านอดีตนายกเศรษฐาทวีสินที่ท่านได้ทุ่มเท แรงกาย แรงใจทำเพื่อประเทศชาติ ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นตำแหน่งที่ มีความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ พาประเทศชาติ ผ่านอุปสรรค ผ่านปัญหาต่างๆ และดิฉันตั้งใจค่ะว่าการได้รับตำแหน่งนี้ ดิฉันมีความมุ่งมั่น ในการทำให้ปากท้องของพี่น้องประชาชน ดีขึ้น สุดท้าย ดิฉันอยากจะขอขอบคุณพลังที่สำคัญที่สุด พลังอันยิ่งใหญ่ นั่นก็คือพลังของพี่น้องประชาชนค่ะ ทั้งที่เลือกดิฉันและไม่ได้เลือกดิฉัน ดิฉันขอสัญญาว่าจะทำหน้าที่นี้ อย่างเต็มความสามารถ โดยที่ไม่มีการ แบ่งแยกความแตกต่าง ทุกเพศ ทุกวัย ทุกความหลากหลาย ดิฉันในฐานะ ของนายกรัฐมนตรี คนที่ สามสิบเอ็ด ในฐานะแม่ ในฐานะลูก ดิฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจค่ะ ที่จะทำให้ประเทศไทย ทุกตารางนิ้วเป็นพื้นที่ของโอกาส เป็นพื้นที่ที่คนไทยทุกๆคนจะกล้ามีความฝัน กล้ามีความคิดที่สร้างสรรค์ และกล้ากำหนดอนาคตของตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ